เรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญครับเลขาธิการสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ออกมาเผยนะว่าน่าจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพ VNL ในปี 2022
เรื่องของเจ้าภาพ VNL เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นมันมีหลายปัจจัย
ครับ
ปัจจัยแรกก็คือเรื่องหลักๆเลยคือการโดนแบนของเรานะฮะตอนนี้เราโดนแบนจากว่าได้อยู่ต่อต้านสารกระตุ้นเนี่ยคือเราโดนแบนในการเป็นเจ้าภาพ
อืม ใช่ใช่ อืม
โดนแบนในการไปแข่งขันแมตช์นานาชาติที่ได้รับการรับรองของคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ย
อืม
นะฮะที่เป็นรายการใหญ่อะนะฮะเราโดนแบนห้ามใช้ชื่อประเทศไทย
ครับ อืม
ห้ามใช้ธงชาติไทยห้ามใช้เพลงชาติไทย
อืม
ที่ชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาเราก็โดนมาแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการเป็นเจ้าภาพเนี่ยปีหน้าก็เหมือนจะต้อง
อืม อ๋อ น่าจะยากแหละ
ไม่น่าจะได้เป็น
ไม่ได้อืม
นะครับก็แค่นี้แหละหลักๆเลย
ครับจบเลย
นะครับส่วนเรื่องอื่นก็คือเรื่องของการเป็นเจ้าภาพเนี่ยของ VNL ปีหน้ามันจะลดจำนวนประเทศเจ้าภาพลงมา
อืม
มันจะไม่ได้แบบว่าแข่งกันเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ save โควิดด้วยแหละ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
เรายังไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่สายพันธุ์ใหม่ก็จะมาอีกแล้วนี่
นะฮะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆที่เราอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพในปีหน้าใช้คำว่าอาจจะก็อาจจะแบบ
ครับ
official แล้วแหละคงไม่ได้เป็นแล้ว
อืม ฮะ
นะครับผม